สวัสดีครับผมครูวุฒิจัดให้ฟรีสไตล์นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเดินทางนะครับจากอำเภอราษีไศลนะครับวันนี้วันที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าทางราษีไศลโดนตัดขาดทุกเส้นทางนะครับเหลือเพียงเส้นเดียวเท่านั้นนะครับแม้แต่หมู่บ้านผมเองก็ทุกเส้นทางเหลือทางเดียวก็คือบ้านดูแล้วก็ผมจะออกไปนู่นเลยมหาชนะชัยพนมไพรต่อไปเพราะว่า วิ่งได้แค่นั้นจริงๆนะครับเมื่อเช้าก็โทรเช็คกับกรมทางหลวงแล้วนะครับจะไปโคราชไปได้สองเส้นนะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนในวันนี้ อ่าเผื่อใครจะไปหรือ มันอาจจะลงคลิปนี้ช้าอาจจะอาจจะท่านอาจจะ เดินทางแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็อาจจะลงไว้นะครับ อ่าก็มีเส้นที่ไปจากออกจากสุรินทร์ไปหนุนรัตนท่าตูมได้นะครับไปก็ไปเรื่อยๆไปจะมีน้ำท่วมที่หนองกี่นิดหน่อยนะครับแต่ถ้าใครไป สุวรรณภูมิเนี่ยนะครับแล้วก็วิ่งเกษตรวิสัยวิ่งพยัคฆภูมิ นะครับแล้วก็วิ่งโน่นแหละปะทายอะไรออกไปโน่นแหละออกโคราชก็เขาบอกว่าไปได้นะครับรถตู้บ้านผมเขาก็วิ่งรับอยู่ ไปกรุงเทพอยู่ทุกวันวันนี้เขาก็มาเมื่อคืนนะครับผมจะไปทางนี้แหละนะครับเอาโอเคครับไปร่วมเดินทางกันครับผมไปกับพูด นี่นะครับก็เหลือเส้นนี้อยู่เส้นเดียวนะครับเส้นทางไปบ้านดูที่ผมลง คลิปเมื่อคืนนะครับที่ผมเอามอเตอร์ไซค์ไปซื้อกับข้าวแล้วก็ไปดูสถานการณ์ที่สะพานราศีเมื่อวานนะครับแล้วก็น้ำก็เริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับเมื่อวานไม่ตรงนี้ไม่มีน้ำนะครับแต่วันนี้สูงแล้ว ผมก็เลยต้องตัดสินใจออกวันนี้ถ้าไม่ออกวันนี้ก็จะไม่ได้ไปรับแม่บ้านเพราะว่าแม่บ้านอยู่โคราชน้ำก็เริ่มเยอะขึ้นมันก็เหลือไม่กี่ทางอย่างน้อยๆก็ได้กลับบ้านมาอยู่กับลูกนะครับในช่วงที่ปิดเทอมนะครับ อ่าก็ทงผมก็ไม่รู้จะคิดยังไงเพราะว่า คิดเยอะเหลือเกินเมื่อคืนก็นอนดึกมากตีสองเพราะมัวแต่คิด หาทางออกนะครับนี่นะครับผมก็เป็นการเดินทางออกจากบ้านนะครับในคลิปนี้วอล์กออกจากพื้นที่ก่อน น้ำปีนี้มากเพราะไม่เคยท่วมเลยก็ได้ท่วมนะครับนะก็เป็นห่วงแม่ไหมก็เป็นแต่ว่าก็มีน้องชายอยู่ แต่ครอบครัวผมก็ต้องกลับเหมือนกันงั้นผมก็ต้องจำเป็นมากๆนะครับในการเดินทาง อันนี้ก็ท่วมประมาณนี้แหละนะครับอีกอีกนิดเดียวโอเคเดี๋ยวผมจะ ค่อยๆถ่ายให้ชมก็แล้วกันนะครับในการเดินทางครั้งนี้ครับ นะครับพอถึงบ้านดูก็จะออกถนนใหญ่นะครับถ้าไปทางขวามือก็จะไปที่ อำเภอราษีไศลนะครับแต่ก็ไปไม่ได้นะครับอย่างที่เห็นนะครับแล้วก็จะวิ่ง ที่อำเภอมหาชนะชัยนะครับนะนี่ครับทางไปมหาชนะชัยนะครับ อ่าผมเลี้ยวซ้ายออกจากบ้านดูแล้วนะครับบ้าน ทางเข้าบ้านผมที่มีเป็นเส้นทางเดียวที่ รถจะออกได้นะครับแล้วก็ผมกำลังมุ่งหน้าสู่อำเภอมหาชนะชัยต่อไปครับ อ่าดูข้างทางนะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะรอดกี่วันครับนะจะรอดได้กี่วันนะครับเพราะว่าน้ำก็ปิ่มถนนแล้วนะครับน้ำก็มีที่ถนน เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ อ่านั้นก็ไม่รู้กี่วันผมว่าจะท่วมไปหมดแหละถ้าผมคาดการณ์ถ้าน้ำยังเป็นแบบนี้ เฮ้ยเหนื่อยแทนครับ อ่าเนี่ยครับตรงก็ต้องเลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ ถ้าตรงไปมันก็จะไปคำเขื่อนแก้วนะครับแต่เราจะเลี้ยว เอ่อตรงนี้นะครับ ตรง ซ้ายที่จะไปพนมไพรนะครับก็จะมุ่งหน้าพนมไพรต่อไป นะครับ ครับตอนนี้ก็พนมไพรนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับนะก็เดี๋ยวจะไปมุ่งหน้า อำเภอสุวรรณภูมิ เกษตรวิสัยต่อไปนะครับ ขณะนี้นะครับ เก้านาฬิกาสี่สิบหกนาทีนะครับ นะครับออกจากอำเภอพนมไพรนิดเดียวนะครับก็เลี้ยวซ้ายนะครับซ้ายซ้ายสามแยกนะครับ อ่าเขียนว่าสุวรรณภูมินะครับนะประมาณสามสิบกิโลนะครับผม อ่าพอขับมาเรื่อยๆนะครับก็จะมาเจอสามแยกนะครับ สามหรือสี่แยกไม่แน่ใจแต่ว่า ถ้าไปซ้ายอ่าเป็นสี่แยกใหญ่ ถ้าไปซ้ายมือก็จะไปอำเภอสุวรรณภูมินะครับก็จะตรงเข้าเมืองสุวรรณภูมิได้เลย นะครับส่วนใครที่ไปทางขวาก็จะไปจังหวัดยโสธรนะครับอ่านะใครหนีน้ำท่วมเหมือนผมก็มาทางนี้ได้นะครับผม อ่าตอนนี้นะครับก็ เข้าสู่อำเภอสุวรรณภูมิแล้วนะครับนะ เอาละครับก็จะเข้าเกษตรวิสัยแล้วนะครับอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเดี๋ยวผมจะแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มเชลก่อน อ่าซึ่ง น้ำมันนะครับมีอยู่ร้อยหกสิบเจ็ดกิโลนะครับเดี๋ยวเติมเข้าไปพันห้าจะได้เท่าไหร่นะครับมาเนี่ยทีนี้เราก็จะเคลื่อนตัวดูนะครับเดี๋ยวมันก็จะขึ้นบอกว่าได้เท่าไหร่ เนี่ยครับได้แปดร้อยยี่สิบสี่กิโลนะครับอ่ะเดินทางกันต่อนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ อันนี้ก็ผมเป็นเขยอำเภอเกษตรวิสัยนะครับแล้วก็มีลูกที่แม่ยายผมเลี้ยงไว้ที่นี่ แต่ก็ไม่ได้แวะหานะครับจะรีบไปรับคุณภรรยาออกถ้ามันไม่ค่ำไม่ดึกก็จะตีรถกลับแต่ถ้ามันดึกคงจะนอนก่อนนะครับเพราะว่า เมื่อคืนผมนอนดึกฮะตีสอง เดี๋ยว เนี่ยแหละจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านี้เลยนะครับตรงแยกไฟแดงก็จะไปพยัคฆภูมิพิสัยสี่สิบเก้ากิโลนะครับนะ มีลูกพี่ใหญ่มีด่านนะครับ อ่ะเขาก็จะตรวจใบขับขี่แล้วก็ดูวันหมดอายุของทะเบียนรถนะครับ <laughs> ก็เดือนหน้าก็จะหมดแล้วแหละสิ้นเดือนประมาณยี่สิบเก้า <laughs> ก็เดี๋ยวจะหาเงินไปต่อนี่แหละช่วงตุลานี่แหละนะครับนะเอาโอเคเดินทางต่อครับไปอ่าเนี่ยครับตอนนี้ก็ถึงอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยแล้วนะครับนะ แต่ทุกครั้งที่ผมเดินทางผมก็จะไปที่สตึกนะครับ แต่ ดูข่าวแล้วแล้วก็กรม ทางหลวงที่โทรถามเขาไม่แนะนำนะครับเพราะว่าสตึกน้ำท่วมตรงคอสะพานยาวไปเลยนะครับตั้งแต่ปั๊มก่อนปั๊มปตทหรือไม่นะครับนะ กำลังออกจากพยัคฆ์นะครับถ้าผมไปทางสตึกได้แล้วก็เข้าหนองกี่ได้มันจะเร็วเพราะว่าลัดเข้าคอนบุรีได้เลยแต่ เขาก็บอกว่ามีถ้าเราวิ่งสุรินทร์ก็ได้แต่ว่า อ่ามันจะมีน้ำหน่อยที่หนองกี่มั้งถ้ากรมทางหลวง บอกเมื่อเช้าเนี่ยสิบถึงยี่สิบเซนก็ก็ก็ไปได้เขาบอกแต่ว่าเขาไม่แนะนำเส้นสตึกแล้วก็เขาบอกว่าถ้าไปสะดวกโยธินก็นี่แหละ อ่าวิ่งพุทธไทยสงฆ์นะครับพยัคฆ์พุทธไทยสงฆ์ประทายแล้วก็เข้ามิตรภาพเข้าโคราชแล้วก็ค่อยย้อนกลับไปคอนบุรีอีกทีหนึ่งนะครับอ่าโอเคครับเดินทางกัน ถึงปั๊มหน้าปั๊มปตทสตึกก็มีด่านอีกแล้วครับผมขับมาเนี่ย มีสามด่านแล้วนะเอออะไรก็ไม่รู้นักหนา นะครับก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่ว่ามันนั่นแหละ ตั้งแต่ขับรถมาด่านที่สามแล้วนะ ด่านแรกอยู่เกษตรวิสัยด่านที่สอง จะเข้าพยัคฆ์ ด่านที่สาม หน้าปตทพยัคฆ์นะครับแต่ด่านนี้คงจะยังไงตรวจไหมรอดู ส่วนใหญ่แล้วก็จะดูทะเบียนนะครับดูทะเบียนรถ อ่าโอเคผ่านครับทะเบียนรถเราไม่มีปัญหาเราก็ผ่านนะครับ ก็ออกจากด่านมาแล้วนะครับแล้วก็เห็นหลักกิโลนะครับเขียนว่าอำเภอประทายห้าสิบเอ็ดกิโลนะครับนะโอเคอ่านะครับก่อนจะเข้าประทายเนี่ยนะครับมันก็จะผ่านอำเภอพุทธไทยสงฆ์ก่อนนะครับนะเดี๋ยวอีกสิบสามกิโลจะเข้าสู่อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะครับผม จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่าตอนนี้ก็ถึงอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์นะครับ อ่าบ้านใหม่ชัยพจน์แล้วนะครับอีกสิบห้ากิโลนะครับจะถึง จะถึงอำเภอประทายนะครับนะอ่ามุ่งหน้าตอนนี้ก็ออกจากบ้านใหม่ชัยพจน์แล้วนะครับนะอำเภอประทายอีกสิบสี่กิโลนะครับ ถ้าถามผมว่าเส้นนี้เคยวิ่งไหมเคยนะครับเคยวิ่ง แล้วก็วิ่งสมัยก่อนสมัยอ้วนๆเนี่ยก็โดนตรวจเยี่ยวเหมือนกันนะครับคลิปที่มันได้หลายวิวนั่นแหละตรวจเยี่ยว <laughs> เนี่ยถนนเส้นนี้เลยโดนตรวจที่ประทายนี่แหละนะครับ ตอนนี้ก็ถึงอำเภอปะทายจังหวัดนครราชสีมาเรียบร้อยแล้วนะครับนะ ยาวไปยาวไป ครับตอนนี้ก็เข้าสู่อำเภอโนนแดงแล้วนะครับนะ <coughs> ผมไม่แน่ใจว่าโนนแดงเนี่ยมันเป็นของจังหวัดอะไรนะครับ เออก็ผ่านประจำแหละเพราะว่าเดินทางเส้นนี้ประจำนะครับถ้าใครดูคลิปก่อนๆผมเคยถ่ายเพราะว่าผมทำ YouTube มาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่ปลายปีห้าเจ็ด อ่าปลายปีห้าเจ็ดจนปัจจุบันทั้งนั้นนะครับถนนเขาดีมากเลยนะครับเขาทำใหม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยเกาะกลางถนนก็มีแล้วอ่าไม่ได้มานาน เกือบเกือบปีไหมเออเกือบปีได้ นั้นก็ถนนเขาดีแล้วนะครับใครจะสัญจรเส้นนี้ก็ได้เลยเมื่อก่อนเนี่ยเป็นถนนเป็นคลื่นเป็นหลุมเป็นอะไรเนี่ยมันก็ไม่หลุมหรอกเหมือนเขาปะถนนแล้วมันก็เป็นคลื่นอ่ะตึ๊ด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 เวลาขับอ่ะเออในนี้มันดีแล้วนะครับมา ตอนนี้เลี้ยวซ้ายออกจากอำเภอโนนแดงมาแล้วนะครับที่บอกไปได้แหละครับว่าตรงมาแล้วก็มันจะเจอสามแยกนะครับผมเลี้ยวซ้ายเพื่อจะเข้านครราชสีมาโคราช ก็จากนี้ไปโคราชก็อยู่ที่หกสิบกิโลนะครับนะ อ่าถ้าใครจะมาก็มาเส้นนี้ ได้เลยนะครับถนนยังไม่ ไม่มีน้ำขังหรืออะไรแต่อย่างใดแต่จะมีตรงหมู่บ้านอะไรเล็กๆน้อยๆอ่ะตรงหัวโค้งมันจะมี อ่านิดๆเดียวแต่ถ้าวันสองวันนี้น่าจะเพิ่มนิดนึงอะไรเงี้ยก็คงจะมาได้อยู่นะครับโอเคก็การเดินทางช่วงนี้ก็อย่าลืมเช็คเส้นทางกัน ทุกๆวันนะครับก่อนเดินทางเสมอนะครับ ครับก็อีกไม่กี่สิบกิโลนะครับนะไม่อีกอีกไม่กี่สิบกิโลก็จะเข้าสู่ โคราชแล้วนะครับนะโคราชนครราชสีมานะครับ เมื่อกี้มองไปทางด้านขวามือนะครับเป็นถนนเข้าหมู่บ้านนะครับตอนนี้เริ่มน้ำเริ่มจะท่วมแล้วนะครับเริ่มท่วมทางเข้าหมู่บ้านเรียบร้อย นะครับนะมองไปเมื่อกี้เนี่ย แสดงว่าน้ำเยอะมากนะครับงั้นนี่แหละถึงต้องรีบมารับแม่บ้านกลับนะครับ เพราะอย่างน้อยๆก็ปิดเทอมตั้งยี่สิบวันก็ ก็เผื่อสถานการณ์เผื่อมันดีขึ้นไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะครับดูดิน้ำเยอะมาก นะครับ สถานการณ์ เมื่อกี้มีป้ายบอกทางนะครับว่า เอ่อ รถยนต์สี่ล้อล้อเล็กให้เลี้ยวเข้านครราชสีมาไปเลยนะครับ ถ้าตรงไปเลี่ยงเมืองโคราชเนี่ย น้ำจะมีน้ำท่วมนะครับรถเล็กควรเลี่ยงนะครับ อ่าเห็นไหมครับน้ำท่วมข้างหน้ารถเล็กสี่ล้อใช้มิตรภาพเข้าเมืองเท่านั้นนะครับไหนเราก็จะเข้าเมืองนะครับ เดี๋ยวเพราะว่า ไปเส้นนี้ก็ดีเพราะว่าเราจะไปออกราชภัฏนะครับ ไปออกราชภัฏแล้วเราจะ ไปผ่านหน้าราชภัฏแล้วก็ไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไป อ่าออก ด่านเกวียนเลยนะครับออกด่านเกวียนนะครับแล้วก็จะไปอำเภอโชคชัยอำเภอคอนบุรีต่อไปนะครับอ่านี่แหละครับสถานการณ์ นะ ใครจะมาก็เช็คเส้นทางดีๆนะครับในช่วงนี้ นี่ก็อยู่ในเมืองโคราชแล้วนะครับนะจะมุ่งหน้าไป มีป้ายเขียนว่าบุรีรัมย์นั่นแหละโชคชัยนะครับ <laughs> ส่วนใครจะไปกรุงเทพก็ไปได้นะครับก็ตามป้ายเขาบอกเขาก็เตือนดีอยู่ว่าให้เราเลี่ยงถนนอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ อ่าเพราะว่าช่วงนี้ก็อย่างว่าแหละครับน้ำท่วมหลายพื้นที่นะครับก็ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเดินทางแต่ส่วนผมจำเป็นก็ต้องเดินทางนะครับ อ่าเป็นข้อมูลข่าวสารนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางต่อแล้วครับผมไปที่ นู่นแหละครับอำเภอโชคชัย ไปคอนบุรีต่อไปนะครับเพราะว่าแม่บ้านผมทำงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านใหม่พิทยาคมอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับปกติจะไม่ได้ค่อยวิ่งแบบนี้หรอกนะครับจะวิ่งเข้า บุรีรัมย์นะครับเข้ามานางรองหนองกี่แล้วก็เลี้ยวซ้ายขึ้นเสิงสางก็แค่นั้นเองนะครับนะ โอเคครับผมจะเดินทางต่อก่อนละกัน ตอนนี้นะครับมุ่งหน้า อำเภอคอนบุรีนะครับผมเลยโชคชัยมาแล้วนะครับ ก็ มีฝนนะครับนะ เนี่ยนะครับตามภาพนะครับฝนตกตลอดเลยนะครับ ปริมาณน้ำฝนมันจับหมดได้ไง เพราะว่าน้ำมันก็ไหลไปบ้านเรานะครับในน้ำมูลนะครับผม มองผ่านเมื่อกี้ในทาง มาด่านเกวียนฝั่งฝั่งฝั่งมุ่งหน้าด่านเกวียนเลยด่านเกวียนออกมา ก่อนจะถึงแยกโชคชัยเนี่ย เลนเลนที่ผมวิ่งเข้ามาโชคชัยเนี่ย ก็ไม่ท่วมนะแต่ว่าฝั่งนู้นเริ่มแล้วเริ่มมาครึ่งเลนแล้วตอนนี้รถวิ่งได้เลนเดียว ผมคิดในใจเลยว่า เออ <laughs> ผมต้องออกจากโคราชคืนนี้หรือเปล่า ถ้าเช้ามันหลายชั่วโมง ว่ามันหลายชั่วโมงเนี่ย มันจะท่วมไหมเราจะออกได้ไหม อันนี้คือ ผมตั้งประเด็นคำถามกับตัวเองนะครับอ่ะ โอเคครับก็ ฝนตกฝนตก ก็อยากเข้าห้องน้ำนะครับ <laughs> ฝนก็ตก โอ้ยหาหมวกใส่ดีที่รถมีหมวกมีอะไรครบนะฮะอ่าโอเคมีร่มก็มีแต่ไม่ใส่ห้องน้ำใกล้ๆนี่เองนะครับ โอเคเข้าห้องน้ำก่อนสักแป๊บหนึ่งอ่ะแล้วครับเดี๋ยวเดินทางต่อกันนะครับผม ก็อีกไม่ ไม่รู้อีกกี่กิโลสักยี่สิบกิโลหรือเปล่าครับ <coughs> ไปครับออกจากปั๊มแล้วนะครับ ปั๊มปั๊มดอนไพรหรือดอนไพรนี่แหละเขาเรียกนะครับ อ่าครับผมก็ตอนนี้ก็ถึงอำเภอคอนบุรีเรียบร้อยแล้วนะครับนะ เดี๋ยวก็ปิดคลิปแค่นี้แหละนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับครูจันให้ฟรีตายครับเดี๋ยวเจอกันครับผมบ๊ายบาย